วันนี้เราไปดูเรื่องราวหนึ่งของศาสนาคริสต์กันหน่อยครับ ในในช่องนี้ก็ทำตำนานการสร้างโลกมาแทบทุกความเชื่อแล้ว ของทางคริสต์จะไม่มีได้ยังไงล่ะเนาะ กับเรื่องราวการรังสรรค์โลกของพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว ที่ใช้เวลาทั้งสิ้น เจ็ด วัน เพื่อสร้างทุกสรรพสิ่งให้กำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และมันถือเป็นเรื่องราวสำคัญที่ให้กำเนิดวันสะบาโต วันหยุดประจำสัปดาห์ของพวกเขาด้วย แล้วไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Genesis Creation The Seven Day Creation Legend of Christianity ในศาสนาคริสต์เรื่องราวของ เจ็ด วันแห่งการทรงสร้าง หรือการสร้างโลกในปฐมกาลเป็นหนึ่งในหลักความเชื่อที่สำคัญเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของโลก และมนุษยชาติของพวกเขา ตามที่บันทึกเอาไว้ในหนังสือปฐมกาลซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ไบเบิล พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกและทุกสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาภายใน เจ็ด วันครับ เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสะท้อนถึงอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในการสร้างสรรพสิ่ง แต่ยังเป็นพื้นฐานของหลักศาสนศาสตร์ เกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลและความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ด้วย เรื่องราวการรังสรรค์โลกในปฐมกาลเป็นตำนานการสร้างโลกของทั้งในศาสนายูดาห์และศาสนาคริสต์ซึ่งถูกบันทึกไว้ในหนังสือปฐมกาลบทที่ หนึ่ง และบทที่ สอง แม้ว่าธรรมเนียมของชาวยิวและคริสต์จะมองว่าเนื้อหาส่วนนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเป็นหนึ่งเดียว แต่บรรดานักวิชาการยุคใหม่ที่ศึกษาการวิพากษ์พระคัมภีร์กลับมองว่าข้อความในปฐมกาลเป็นงานเขียนที่ประกอบขึ้นจากเรื่องราวสองชุดที่แตกต่างกันครับ ซึ่งจะมีที่มาจากแหล่งข้อมูลคนละแหล่งด้วย โดยเรื่องราวแรกอยู่ในปฐมกาลหนึ่งวรรคที่หนึ่งและสองวรรคที่สามจากแหล่งข้อมูลที่นักวิชาการเรียกว่าแหล่งปุโรหิต โดยทั่วไปนะครับ มันจะมีการลงวันที่ไว้ในศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาล ในเรื่องนี้พระเจ้าซึ่งยังใช้คำว่าเอโลฮิม ซึ่งเป็นคำทั่วไปในภาษาฮิบรูที่หมายถึงพระเจ้า ได้ทรงสร้างสวรรค์และโลกในเวลา หก วัน จากนั้นพระองค์จึงทรงพักผ่อน ทรงอวยพร และทรงทำให้วันสุดท้ายเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคือวันสะบาโตตามพระคัมภีร์ ส่วนเรื่องราวที่สอง ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาที่เหลือในปฐมกาลบทที่สองครับ เป็นเรื่องราวที่มาจากแหล่งข้อมูลที่เรียกว่าแหล่งยะฮาวิส ซึ่งมักถูกลงวันที่ในช่วงศตวรรษที่ สิบ หรือ เก้า ก่อนคริสต์ศักราช เนื้อหาในเรื่องนี้ พระเจ้าซึ่งถูกเรียกด้วยพระนามเฉพาะว่ายะโฮวา ทรงสร้างอาดัม มนุษย์คนแรกจากผงคลี่ดิน และทรงให้เขาอาศัยอยู่ในสวนอีเดน ที่นั่น อาดัมได้รับมอบอำนาจให้เขาครอบครองสัตว์ทั้งหลาย และพระเจ้าก็ทรงสร้างเอวา หญิงคนแรกจากกระดูกซี่โครงของอาดัมเพื่อเป็นคู่ชีวิตของเขา ร่างต้นฉบับของฉบับแรกของปัญจพันธ์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของพระคัมภีร์ฮิบรูเชื่อกันว่าได้รับการร้อยเรียงขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่เจ็ดหรือศตวรรษที่หกก่อนคริสตกาลครับโดยในระยะแรกเป็นเพียงเนื้อหาจากแหล่งยะฮาวิสก่อนที่จะถูกขยายและเสริมเติมแต่งโดยแหล่งปุโรหิตจนกลายเป็นหนังสือปฐมกาลในรูปแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันซึ่งเชื่อกันนะครับว่านักนักเขียนของพระคัมภีร์ได้รับอิทธิพลจากตำนานของเมโสโปเตเมียและจักรวาลวิทยาของตะวันออกใกล้โบราณโดยพวกเขาได้นำแนวคิดบางส่วนมาปรับใช้และประสานเข้ากับหลักความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา เรื่องราวการสร้างโลกในปฐมกาลจึงถือเป็นการวิพากษ์และวิจารณ์แนวคิดทางศาสนาของเมโสโปเตเมียครับโดยหนังสือปฐมกาลได้เน้นย้ำลัทธิเอกเทวนิยมและปฏิเสธแนวคิดพหุเทวนิยมอย่างชัดเจน รู้ที่มาของเรื่องราวกันแล้วนะครับทีนี้ก็มาต่อกันครับกับ 7 วันแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าแต่ละวันพระองค์ทำอะไรบ้างและมันแฝงนัยยะอะไรเอาไว้หรือเปล่า แน่นอนเราก็ต้องเริ่มกันที่วันที่หนึ่งนะครับในวันแรกแห่งการทรงสร้างตามที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งขึ้นจากความว่างเปล่าซึ่งถ้าทุกคนได้ฟังตำนานการสร้างโลกที่ผมเคยเล่ากันมาเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของทุกความเชื่อเลยนะครับและทางศาสนาคริสต์กับยูดาห์ก็ไม่ต่างกันจุดกำเนิดของจักรวาลและโลกในพระคัมภีร์กล่าวว่าในช่วงแรกของการทรงสร้างโลกยังคงไม่มีรูปร่างและยังคงว่างเปล่ามีเพียงความมืดที่ปกคลุมไปทั่วและมีเพียงพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้นที่เคลื่อนไหวอยู่เหนือผิวน้ำจากความว่างเปล่านี้พระเจ้าทรงตรัสว่าจงเกิดแสงสว่างแล้วความสว่างก็เกิดขึ้นพระองค์ทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างว่ากลางวันและทรงเรียกความมืดว่ากลางคืนนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเวลาและการกำหนดระบบกลางวันกลางคืนซึ่งจะเป็นรากฐานของวงจรชีวิตบนโลกในอนาคต สิ่งที่น่าสังเกตเลยก็คือในวันแรกนี้พระเจ้ายังไม่ได้สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวนะครับซึ่งมันจะปรากฏขึ้นในวันอื่นของการทรงสร้าง นี่จะหมายความว่าความสว่างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นในวันแรกอาจไม่ใช่แสงสว่างทางกายภาพเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการทรงสร้างระบบของเวลาและความเป็นระเบียบของจักรวาลซึ่งอาจหมายถึงพลังงานหรือแม้กระทั่งการปรากฏของพระสิริของพระเจ้าเองนั่นเอง ดังนั้นวันแรกของการทรงสร้างจึงเป็นมากกว่าการบรรยายถึงการเกิดแสงครับแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของระเบียบที่พระเจ้าทรงกำหนดให้กับจักรวาลแสดงถึงอำนาจและปัญญาของพระองค์และเป็นจุดเริ่มต้นของเวลาที่จะเป็นรากฐานของทุกสิ่งที่จะตามมา ในวันที่สองแห่งการทรงสร้าง พระเจ้าทรงกำหนดโครงสร้างของจักรวาลให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่ในวันแรกพระองค์ได้สร้างความสว่างและแยกกลางวันออกจากกลางคืนแล้ว พระคัมภีร์ปฐมกาลบอกต่อว่า พระองค์ทรงตรัสว่าจงมีภาคพื้นบนฟ้า เพื่อแยกน้ำออกจากน้ำ และเมื่อพระองค์ทรงกระทำเช่นนั้น น้ำก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งอยู่เบื้องบน และอีกส่วนอยู่เบื้องล่าง แล้วพระเจ้าทรงเรียกภาคพื้นเบื้องบนว่า ท้องฟ้า การทรงสร้างในวันนี้เป็นจุดสำคัญของการกำหนดโครงสร้างของโลกครับ ในขณะที่วันแรกนั้นจะเน้นไปที่การสร้างแสงสว่างและระบบของเวลา วันที่สองนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้โลกเริ่มมีโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้น แนวคิดของภาคพื้นบนฟ้าหรือ firmament ตามต้นฉบับภาษาฮิบรูจะหมายถึงสิ่งที่ถูกขึงออกไป ในบริบทของยุคโบราณมักถูกเข้าใจว่าเป็นโดมขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมโลกครับ และทำหน้าที่แยกน้ำที่อยู่ด้านบนออกจากน้ำที่อยู่ด้านล่าง น้ำที่อยู่ด้านบนอาจหมายถึงเมฆ หมอก หรือชั้นบรรยากาศที่กักเก็บไอน้ำเอาไว้ และน้ำที่อยู่เบื้องล่างก็คือมหาสมุทร ทะเล และแม่น้ำต่างๆบนโลก พระเจ้าทรงกำหนดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเพื่อให้โลกมีความเหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นในวันต่อๆไป ในวันที่สามแห่งการทรงสร้าง พระเจ้าทรงกำหนดรูปแบบของโลกให้ชัดเจนขึ้นด้วยการรวบรวมน้ำให้มาอยู่รวมกันในที่หนึ่งเพื่อให้พื้นที่แห้งปรากฏขึ้น พระองค์ทรงเรียกพื้นดินนี้ว่าแผ่นดิน และเรียกน้ำที่ถูกรวบรวมไว้ว่าทะเล และพระเจ้าก็ทรงเห็นดีกับสิ่งนี้ การกระทำนี้ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนโลกจากสภาพที่ไร้รูปร่างไปสู่สภาพที่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้โลกเต็มไปด้วยน้ำไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างผืนดินและมหาสมุทร แต่เมื่อพระเจ้าทรงสั่งให้แผ่นดินแยกออกจากน้ำ โลกจึงเริ่มมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตครับ แต่ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกละเอียดนะว่าพระเจ้าทรงกำหนดขอบเขตของน้ำไว้ยังไงบ้าง แต่ในเชิงสัญลักษณ์นี่อาจหมายถึงการควบคุมความโกลาหล เนื่องจากในหลายวัฒนธรรมโบราณ น้ำมักเป็นสัญลักษณ์ของความไร้ระเบียบ การที่พระเจ้าทรงกำหนดขอบเขตให้ทะเลและแผ่นดินแยกออกจากกัน จึงสะท้อนถึงการนำความเป็นระเบียบมาสู่โลก แล้วในวันที่สามนี้ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ นอกจากจะแบ่งเขตทะเลกับแผ่นดินแล้ว พระเจ้าทรงสร้างพืชพันธุ์ขึ้นบนแผ่นดินด้วย พระองค์ตรัสว่าให้แผ่นดินเกิดต้นหญ้า และพืชที่ออกเมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันบนแผ่นดิน และสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจริงครับ และพระเจ้าทรงเห็นว่าดี นี่ถือเป็นครั้งแรกที่สิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพืชที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ แต่ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศสำหรับสิ่งมีชีวิต พืชทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารพื้นฐานที่รองรับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นในวันต่อๆไป การสร้างพืชพันธุ์ในวันนี้ยังสะท้อนถึงแนวคิดเรื่องการเกิดและการสืบพันธุ์ด้วยครับเนื่องจากพระคัมภีร์ระบุว่าพืชจะต้องออกเมล็ดและแพร่พันธุ์ตามชนิดของมันเองสิ่งนี้เป็นกฎสำคัญที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่และสืบต่อกันไปได้การที่พระเจ้าทรงสร้างให้พืชสามารถแพร่พันธุ์เองได้นั่นแสดงถึงความชาญฉลาดและการวางแผนอย่างเป็นระบบของพระเจ้าตามที่พวกเขาคิดครับ ในวันที่สี่แห่งการทรงสร้างพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างบนท้องฟ้าเพื่อแยกกลางวันออกจากกลางคืนและเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายบอกเวลาวันปีและฤดูกาลพระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงในเวลากลางวันและดวงจันทร์ให้ส่องแสงในเวลากลางคืนพร้อมกับดวงดาวมากมายที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าแน่นอนว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ดี การสร้างดวงสว่างเหล่านี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกนะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่เวลาถูกกำหนดขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นระบบมากยิ่งขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีแสงสว่างเป็นวันแรกแต่กลับไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวที่เป็นตัวกำหนดวงจรของเวลาอย่างชัดเจนการที่พระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างในวันนี้เป็นการจัดระเบียบจักรวาลให้สมบูรณ์มากขึ้นแถมดวงอาทิตย์ยังทำหน้าที่ให้ความร้อนและพลังงานแก่โลกด้วยขณะที่ดวงจันทร์และดวงดาวช่วยกำหนดทิศทางและฤดูกาลต่างๆบนโลก การสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ยังเกี่ยวข้องกับการกำหนดฤดูกาลและปฏิทินทางศาสนาในหลายวัฒนธรรมด้วยครับเพราะในยุคโบราณเนี่ยผู้คนใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในการกำหนดวันสำคัญต่างๆเช่นวันเก็บเกี่ยวหรือเทศกาลทางศาสนาซึ่งมันก็ได้แสดงให้เห็นว่าการสร้างดวงสว่างในวันนี้มีผลกระทบโดยตรงต่อวิถีชีวิตของมนุษย์มากแค่ไหนตามไปด้วย มาจนถึงวันที่ห้าแห่งการทรงสร้างแล้วครับวันนี้พระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เคลื่อนไหวได้บนโลกขึ้นมาพระองค์ตรัสให้มหาสมุทรเต็มไปด้วยฝูงปลาหลากหลายชนิดและให้ท้องฟ้ามีนกบินไปมาเหนือพื้นดิน พระองค์ทรงสร้างสิ่งมีชีวิตในน้ำตั้งแต่ปลาตัวเล็กไปจนถึงสัตว์ทะเลขนาดใหญ่รวมถึงสัตว์ขนาดมหึมาที่อาจจะเป็นวาฬหรือสัตว์ทะเลขนาดยักษ์อื่นๆที่ปรากฏในตำนานแล้วพระองค์ยังทรงสร้างนกหลายชนิดที่สามารถบินโฉบไปมาในอากาศได้เมื่อทรงสร้างเสร็จแล้วพระองค์ทรงอวยพรให้สัตว์น้ำและนกมีลูกดกทวีจำนวนขึ้นเพื่อเติมเต็มท้องทะเลและท้องฟ้า การสร้างสัตว์น้ำและนกในวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวได้ครั้งแรกครับต่างจากพืชที่ทรงสร้างเอาไว้ในวันที่สามสัตว์เหล่านี้มีอิสระในการเคลื่อนที่ไปมาได้เองซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพลังแห่งชีวิตที่พระเจ้าประทานให้นอกจากนี้วันที่ห้าก็ยังเป็นวันที่พระองค์ทรงอวยพรให้กับสัตว์สามารถขยายพันธุ์ได้เองด้วยซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกอีกแหละที่มีการกล่าวถึงพรแห่งการเพิ่มพูนซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญในเรื่องการดำรงเผ่าพันธุ์และการขยายอาณาเขตของสิ่งมีชีวิต และการเลือกสร้างสัตว์น้ำและนกในวันเดียวกัน อาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วยครับ เพราะสัตว์ทั้งสองกลุ่มอาศัยอยู่ในธาตุที่แตกต่างกัน นั่นคือน้ำและอากาศ ซึ่งมันก็ได้สะท้อนถึงความสมดุลของธรรมชาติด้วย อย่างมหาสมุทรเป็นที่ก่อกำเนิดชีวิต และเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย ขณะที่ท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพและการเคลื่อนที่ พระเจ้าทรงกำหนดให้โลกมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถครอบครองพื้นที่เหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์อย่างน่าเหลือเชื่อ เสริมกันนิดครับ ในหลายวัฒนธรรม นกมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ หรือผู้ส่งสารของพระเจ้า เพราะพวกมันสามารถบินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและลงมาสู่ผืนโลกได้ แล้วของคริสต์กับยูดาห์ก็เช่นกัน ในพระคัมภีร์นะครับ นกบางชนิดก็มีความหมายพิเศษด้วย เช่นนกพิราบที่โนอาห์ปล่อยออกไปเพื่อตรวจสอบว่าน้ำลดลงหรือยัง หรือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ปรากฏในรูปลักษณ์ของนกพิราบ เมื่อพระเยซูทรงรับบัพติศมา หรือพิธีเข้ารับเป็นคริสตศาสนิกชน ขณะเดียวกัน ทะเลก็เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความลึกลับ ในหลายตำนานโบราณ มหาสมุทรถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต หรือเป็นอาณาจักรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ การที่พระเจ้าทรงสร้างสัตว์น้ำ รวมถึงสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ ก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจของพระองค์ที่เหนือธรรมชาติ แม้ว่าสัตว์เหล่านี้จะมีขนาดใหญ่และทรงพลังมากเพียงใด แต่พวกมันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าเสมอ มากันที่วันที่หกแห่งการทรงสร้างต่อครับ โลกได้มาถึงจุดสูงสุดของการเตรียมพร้อมเพื่อรองรับสิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุดในแผนการของพระเจ้าแล้ว นั่นคือมนุษย์ แต่ก่อนที่มนุษย์จะถูกสร้างขึ้น พระเจ้าทรงสร้างสัตว์บกหลากหลายชนิดขึ้นก่อน ทรงตรัสให้แผ่นดินผลิตสัตว์ชนิดต่างๆ ทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า และสัตว์เลื้อยคลานหลากหลายสายพันธุ์ขึ้นมา สัตว์เหล่านี้มีหน้าที่เติมเต็มแผ่นดิน เช่นเดียวกับที่ปลาเติมเต็มทะเล และนกเติมเต็มท้องฟ้า พวกมันถูกสร้างขึ้นมาตามประเภทของตนเอง และพระองค์ทรงเห็นว่ามันดี แต่จุดสำคัญของวันที่หกอยู่ที่การสร้างมนุษย์ครับ พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามโฉมตามอย่างของเรา ซึ่งแตกต่างจากการสร้างสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะพระองค์ไม่ได้เพียงตรัสให้มันเกิดขึ้นเหมือนสัตว์ แต่มนุษย์ถูกสร้างขึ้นตามโฉมของพระเจ้า นั่นจะหมายความว่ามนุษย์ได้รับบางสิ่งที่พิเศษเหนือสัตว์อื่นที่พวกมันจะไม่มีวันมี นั่นคือจิตวิญญาณ สติปัญญา และอำนาจในการครอบครองและดูแลโลก พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาลอยๆ แต่กำหนดให้พวกเขาเป็นผู้ครอบครองแผ่นดิน ทรงมอบหมายให้มนุษย์ครอบครองปลาในทะเล นกในอากาศ และสัตว์ทั้งปวงบนแผ่นดิน สิ่งนี้แสดงถึงตำแหน่งพิเศษของมนุษย์ในโลก มนุษย์ไม่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ได้รับอำนาจจากพระเจ้าให้ดูแล และบริหารสรรพสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งหมด ก็คือการสร้างมนุษย์ในปฐมกาลหนึ่งเป็นการเล่าถึงภาพรวมของการสร้างครับ แต่ในปฐมกาลที่สองได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์จากดิน และเป่าลมปราณเข้าไปในจมูกของพวกเขาทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นอย่างชัดเจนครับเพราะพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ตรัสให้มนุษย์เกิดขึ้นเกิดขึ้นเหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นแต่ทรงใช้มือของพระองค์เองสร้างและมอบลมหายใจของชีวิตให้ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ยังเล่าต่อนะครับว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นสองเพศคือชายและหญิงทั้งคู่ถูกสร้างขึ้นตามโฉมของพระเจ้านั่นก็จะหมายความว่านั่นหมายความว่าทั้งหญิงและชายมีคุณค่าเท่าเทียมกันครับและทั้งสองได้รับบทบาทในการดูแลโลกเหมือนกันและมนุษย์ก็ยังได้รับพระพรให้มีลูกดกทวีมากขึ้นและเต็มแผ่นดินซึ่งนี่จะเป็นพรที่คล้ายกับที่พระเจ้าทรงอวยพรให้กับสัตว์ในวันที่ห้าแต่สำหรับมนุษย์นี่ไม่ใช่เพียงแค่การขยายเผ่าพันธุ์เท่านั้นแต่ยังหมายถึงการสืบทอดภารกิจในการดูแลโลกของพระเจ้าต่อไปอีกด้วย แต่ชาวคริสต์และยูดาห์ยังเชื่อว่านี่หมายถึงการสืบทอดภารกิจในการดูแลโลกของพระเจ้าต่อไปด้วย นอกจากนี้แล้วพระเจ้ายังทรงประทานพืชและผลไม้เป็นอาหารให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงอีก แล้วสิ่งนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นครับว่าตอนแรกนั้นมนุษย์และสัตว์ต่างเป็นสัตว์กินพืชไม่มีการฆ่ากันเองเลยไม่มีความตายทุกสิ่งดำรงอยู่ในสันติสุขแต่ภายหลังจากการล่มสลายของมนุษย์ครั้งหนึ่งโลกก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลก่อกำเนิดการกำหนดอายุขัยขึ้นมา แล้วเมื่อทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นนะครับพระเจ้าได้ทรงมองดูสิ่งที่ถูกสร้างไว้และเห็นว่ามันดีนักซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่พระเจ้าทรงกล่าวว่าการสร้างของพระองค์นั้นดีนักแทนที่จะเป็นดีเหมือนวันก่อนๆมันแสดงให้เห็นครับว่าการสร้างมนุษย์เป็นจุดสูงสุดของแผนการทั้งหมดแล้วโลกได้รับการจัดเตรียมไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะส่งต่อให้มนุษย์ดูแลต่อไป และกับวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายของการทรงสร้างและแตกต่างจากวันก่อนหน้าอย่างชัดเจนครับเพราะในวันนี้พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาแต่ทรงหยุดพักจากพระราชกิจทั้งหมดที่ทรงกระทำมาแล้วทั้งหมดเป็นวันที่แสดงถึงความสมบูรณ์ของสรรพสิ่งและเป็นการกำหนดแบบแผนของการพักผ่อนที่มีความสำคัญต่อมนุษย์และความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้า ในหนังสือปฐมกาลบทที่สองวรรคที่สองถึงสามกล่าวว่าในวันที่เจ็ดพระเจ้าทรงสำเร็จพระราชกิจที่ทรงกระทำมาแล้วนั้นและพระเจ้าทรงหยุดพักในวันที่เจ็ดจากพระราชกิจทั้งสิ้นที่ทรงกระทำมาแล้วและพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่วันนั้นและทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระเจ้าทรงหยุดพักจากพระราชกิจทั้งสิ้นที่ทรงสร้างและทรงกระทำ นี่เป็นการบอกให้รู้ครับว่าการสร้างโลกได้เสร็จสมบูรณ์แล้วไม่มีสิ่งใดที่ต้องเพิ่มเติมอีกต่อไปทุกอย่างถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบและพร้อมที่จะดำเนินต่อไปตามกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ การที่พระเจ้าทรงหยุดพักไม่ได้มีความหมายว่าพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับแต่เพราะพระเจ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ต้องการพักผ่อนเหมือนมนุษย์แต่เป็นการประกาศถึงความสำเร็จของการสร้างและเป็นการกำหนดแบบแผนสำหรับมนุษย์ว่าพวกเขาควรมีช่วงเวลาของการหยุดพักบ้างและใช้เวลากับพระเจ้าหน่อยนี่เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดเรื่องวันสะบาโตซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นวันสำคัญในศาสนายูดาห์และศาสนาคริสต์ คือวันสะบาโตเป็นวันที่พระเจ้าทรงอวยพรและตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ครับหมายความว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่วันหยุดธรรมดาที่หยุดทำงานเท่านั้นแต่เป็นวันที่มีความหมายพิเศษอีกด้วยเป็นวันที่ชาวคริสต์และชาวยิวเชื่อกันว่าเวลานี้ควรเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ได้ใช้ร่วมกับพระเจ้าในการนมัสการการขอพระคุณและการระลึกถึงพระราชกิจของพระเจ้า วันสะบาโตจึงเป็นเครื่องหมายของพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์และเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่การพักสงบในพระองค์ ดังนั้นวันที่เจ็ดในเรื่องราวของการทรงสร้างจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วันหยุดจากการทำงานของพระเจ้าเท่านั้นครับแต่เป็นวันที่มีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของการสร้างแบบแผนของการพักผ่อนและพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ เป็นวันที่เตือนให้มนุษย์ระลึกถึงพระเจ้าและเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่การพักสงบในพระองค์ จบไปอีกเรื่องนะครับกับ เจ็ด วันแห่งการทรงสร้างก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่าคิดยังไงกับเรื่องราวนี้และขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละไปก่อนนะครับสวัสดี